อำเภอนาดูน สารคามมีงานใหญ่ บอกเลยบ่มีไผบ่ฮู้จัก ก็คืองานนมัสการพระบรมธาตุนาดูน เฮาก็เลยขับรถมาแต่ขอนแก่นกันเลย แถมปีนี้มีศิลปินชื่อดังมาแบบหลาย เห็นแล้วอยากมาทุกมื้อเด้พี่น้อง แล้วร้านอาหารปีนี้ก็หลายค่ะ ร้านดังๆ ในติ๊กต็อกก็มาเพียบ หนึ่งในนั้นก็คือร้านส้มๆ ใหญ่ๆ นี่เลยค่ะ ร้านโคตรเกี๊ยวจากบ้านสวนชลบุรี ไปไสก็พ้อบ่แวะบ่ได้ ต้องซื้อกลับไปฝากคนบ่ได้มานำ เพิ่นอยากกินหลาย ไผมาก็ได้กินฮ้อนๆ เพราะเพิ่นต้มนำก็สิบ่ทันแล้ว ชิ้นใหญ่ๆ เด้งๆ แบบนี้สมชื่อโคตรเกี๊ยวบ่พี่น้อง ก็จะมีไส้หมูห่อกุ้งแบบถ้วย 4 ชิ้น 50 บาท 9 ชิ้น 100 และกุ้งล้วน 6 ชิ้น 120 บาท แล้วก็ให้เขาราดน้ำจิ้มให้เลยเด้ เพราะอยากกินแฮง จะเป็นน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานตามด้วยซีฟู้ด แล้วก็กระเทียมเจียวหอมๆ นี่ล่ะ นี่ล่ะคือสูตรเด็ดเพิ่น แซ่บเข้ากันค่ะ ไส้กุ้งล้วน กุ้งเป็นโตๆ เต็มคำเลยเด้อ มาฝั่งทอดมันกุ้งบัดทีนี้ ทอดใหม่ๆ ฮ้อนๆ หอมๆ เลยพี่น้อง เพิ่นจะมีแบบถ้วย 4 ชิ้น 50 บาท แบบกล่อง 8 ชิ้น 100 เด้อ ราดน้ำจิ้มบ๊วยลงไปแบบฉ่ำๆ จะมีความกรอบนอกนุ่มใน อร่อย การันตีความอร่อยจากครัวคุณต๋อยเลยเด้อ ไผมางานนมัสการพระบรมธาตุนาดูนก็อย่าลืมมาแวะกันเด้อ แซ่บอีหลี